ก็เพราะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พลอย ถ้าพลอยโตขึ้น และพลอยได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวัง พลอยก็จะมีบุญได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านจ้ะ
ฉันอยากมีบุญได้เข้าเฝ้าท่านบ้างจังเลย แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ เพราะฉันเป็นผู้ชายเข้าไปอยู่ในวังหลวงไม่ได้
ถ้าพ่อเพิ่มอยากมีบุญได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน พ่อเพิ่มอะนะ ต้องขยันอ่านเขียนเรียนหนังสือให้มากๆนะลูก เมื่อโตเป็นหนุ่ม เจ้าคุณพ่อจะได้ฝากฝัง ให้ได้เป็นข้าราชบริพารฝ่ายหน้า พ่อเพิ่มก็จะได้เข้าเฝ้า ได้ถวายการรับใช้สนองพระเดชพระคุณท่านยังไงล่ะลูก
ถ้าอย่างนั้นฉันจะตั้งใจอ่านเขียนเรียนหนังสือให้ดีที่สุดเลย
ดีมากลูกที่พ่อเพิ่มคิดได้อย่างนั้น
คุณขา แล้วคุณจะคิดยังไงล่ะคะ ที่คุณอุ่นเธอจะยกนางเยื้อนให้เป็นเมียท่านเจ้าคุณอีกคนหนึ่งอะค่ะ
ฉันจะทำยังไงได้ล่ะ คุณอุ่น เธอก็หนุนหลังคนของเธออยู่ทั้งคน ฉันจะไปมีปากมีเสียงกับใครได้ นอกจากจะต้องเจียมตัวและอดทนไปก็เท่านั้นเองอะ
เจ้าคุณพ่อคะใหญ่มีเรื่องไม่ดีของนางแช่มจะมาเรียนเจ้าคุณพ่อค่ะ
อุ๊ย เข็มตาม
ไปตามตัวนางแช่มมาพบฉันเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
วันนี้ทำไมฉันสะเพร่าจัง เดี๋ยวมีดบาด เดี๋ยวเข็มตำ สงสัยคงต้องไปทำบุญบ้างซะแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิคะคุณ
คุณแช่มคะ ท่านเจ้าคุณให้มาตามไปพบที่บนตึกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ท่านเจ้าคุณมีอะไรให้อีฉันรับใช้เหรอคะ
แม่แช่ม แม่แช่มก็รู้ดีว่าฉันเกลียดการโกหก แม่แช่มจะบอกความจริงกับฉันได้ไหมว่าวันนี้มีผู้ชายมาหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นใคร
พ่อฉิม เป็นญาติข้างแม่อีฉันเองค่ะ
แล้วมันต้องการอะไร
เขามาเยี่ยมเยียน ฉันญาติพี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานานก็แค่นั้นเองค่ะ
โกหก โกหก ยังไม่ทันไรเลยแม่แช่มก็คิดจะโกหกกับฉันแล้วเหรอ
อีฉันไม่ได้โกหกอะไรทั้งนั้น สาบานที่ไหนก็ได้ค่ะ
แม่แช่ม ทำไมทำตัวเป็นผู้ร้ายปากแข็ง กล้าสาบทสาบาน นี่แม่แช่มมีอะไรปิดบังฉันใช่ไหม
อีฉันไม่มีอะไรปิดบังท่านเจ้าคุณทั้งนั้นนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรปิดบัง กลับไปที่เรือน ไปหยิบหีบเครื่องเพชรคุณแม่มาให้ฉันเห็นกับตาเดี๋ยวนี้ ไปหยิบมาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ ไป ยังมานั่งเฉยอยู่ได้
ยายพีท แม่อยู่ไหน
อ๋อขึ้นไปพบเจ้าคุณพ่อบนตึกค่ะเดี๋ยวก็คงกลับ คุณไปนอนซะเถอะค่ะ
แม่แช่ม ฉันบอกให้กลับไปที่เรือนไปเอาหีบเครื่องเพชรมาให้ฉันดู แม่แช่มไม่ยอมไปแม่แช่มไม่ยอมไปเพราะรู้ว่าในหีบเครื่องเพชรนั้นมันไม่เหลือเครื่องเพชรสักชิ้นหนึ่งเลยใช่ไหม เครื่องเพชรสมบัติเก่าแก่ที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ฉันมอบให้กับแม่แช่มด้วยความรัก ที่เห็นว่าแม่แช่มนั้นซื่อสัตย์กับฉันมาโดยตลอด แต่และแม่แช่มก็กลับกลายเป็นผู้หญิงชั่วช้า มาทรยศหักหลังฉัน เอาสมบัติที่ฉันให้ไปให้ชายชู้ ชั่วช้าสามาน เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
ท่านเจ้าคุณฟังอีฉันก่อน
ไม่ฟังฉันจะไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆจากผู้หญิงที่ชั่วช้าสามานอย่างแม่แช่มอีก นางแววมันเล่าความจริงมาฉันฟังหมดแล้วเสียแรงที่ฉันรักเสียแรงที่ฉันไว้ใจเสียแรงที่ฉันตั้งใจจะยกให้เป็นเมียเอก เพราะเห็นว่าเป็นผู้ดีแต่ไฟต่ำ ยิ่งกว่านางแววที่เกิดมาเป็นไพร่ซะอีก
อีฉันไม่เคยคิดนอกใจท่านเจ้าคุณเลยแม้แต่น้อย
แล้วทำไมเอาของของฉันไปให้กับผู้ชายคนอื่น
เขาเดือดร้อนเขาลำบาก อีฉันแค่เวทนาไม่มีเหตุผลอื่นเลย
ก็เท่ากับว่าแม่แช่มนั้นนอกใจฉันปันใจไปให้ชายชู้ฉันไม่มีวันที่จะให้อภัยแม่แช่มและฉันไม่สามารถจะเลี้ยงแม่แช่มให้เป็นเมียฉันต่อไปอีกได้
ถ้างั้นอีฉันก็ขอกราบลา พรุ่งนี้ อีฉันจะพา พลอยไปถวายเสด็จในวังส่วนพ่อเพิ่มจะไปตายเอาดาบหน้ากับอีฉัน
ฉันไม่ยอมให้พ่อเพิ่มไปกับแม่แช่มเป็นเด็ดขาด ลูกฉันต้องไม่มีพ่อเลี้ยง ลูกฉันจะต้องมาอยู่กับแม่หลายใจ
สุดแล้วแต่ท่านเจ้าคุณเถอะค่ะ อีฉันขอกราบลา
นางเยือน เอ็งตามขึ้นไปนวดท่านเจ้าคุณบนห้อง
เจ้าค่ะ คุณอุ่นคะ ขอให้เราหมดเวรหมดกรรมแต่เพียงแค่นี้นะคะ
ไสหัวออกไป และไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก นางอสรพิษ
ยายเพชร ยายเพชร
มีอะไรเหรอคะคุณ
เก็บข้าวของให้หมดฉันกับพลอยจะไปอยู่ในวัง
แม่ แม่จะไปไหนอะ
แม่กับพลอยจะไปอยู่ในวังพ่อเพิ่มไปกับแม่ไม่ได้
แม่
พลอย ตื่น
แม่
พลอยตื่นไปกับแม่ แม่ พลอยไปกับแม่ ในเมื่อท่านเจ้าคุณพ่อไม่เลี้ยงแม่แล้ว แม่ก็จะไปตามยถากรรม เราก็คนมีชาติมีสกุล ใครจะไปยอมให้คนมากดขี่ข่มเหงเหมือนขี้ข้า พ่อเพิ่ม พ่อเพิ่มเป็นผู้ชาย พ่อเพิ่มไปกับแม่ไม่ได้นะลูก อยู่ที่นี่ทำตัวดีๆ อย่าไปถือตัวว่าตัวเองเป็นลูกท่าน ลูกสาวใหญ่ของท่านเห็นเราว่าเราเป็นบ่าว